หมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้างเปิดฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ยังดีใจบ่งง พ่อหัวหน้าวงกับพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กลับลงตักลุงป้าเอาได้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ห้าง
โอ้บักน้อยห้องออกกันคือห่าวถึงมือเดียว
อาจารย์คะอีกหนึ่งเพลงก็ได้ค่ะออกพรรษาน้ำตาหล่นนะคะ
ออกพรรษาน้ำตาหล่นพี่น้องเห็นด้านหลังนี่นะครับอาจจะสงสัยว่าเอ้าป้ายสาวน้อยคือเป็นป้ายจังสี่ตอนนี้นะครับผู้กำกับผู้สร้างทีมงานผู้สร้างกำลังระดม มั่นสมอง ทำผลงานเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ภายใต้การบริหารของบอสโจและก็ลูกสาวเพิ่นน้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยพ่อนนท์
อ่า ครับ
นะครับทั้ง มาเบิ่งดี ดีดอก <laughs> กับหมอลำเรื่องแรก ของวงการหมอลำสร้าง <laughs> หนังเรื่องค่ายอ้อ
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห้ำหายผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสังลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพ่อเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสังลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพ่อปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดไง นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพ่ออายคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อพระใจในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหาดเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์พอหาทุกวันจนน้องนั้นเลยหักฝากใจใจมือนั้นมาเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็น อีหยัง น้องตั้งตารอนะพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจมวนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคพระน้ำตานองฟังแต่เพียงเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไปยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นวิสาไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดแฟเพียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่ โอ้ น้องตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จึงบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟเรือเรื่องแล้วน้ำตานองฟังไปถึงเสียงคนโห่ร้องรอตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอดบ่พ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดแป๊บเพียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะ
ออกพรรษาน้ำตาหล่นอาจจะอีกสองผลงานเพลงนะครับสองผลงานเพลงตอนนี้อุ้งอิง โอ้ยบนัดกันเลยเดี๋ยวจะให้
คือว่า
อีหยังพ่อ
เดี๋ยวจะให้พี่มอด
ลืมเปิดไมค์
เดี๋ยวจะให้พี่คำมอดร้องเพลงตามคำขอที่ FC ขอมา
เอาเพลงยัง
อาจารย์
อะไร
อกหักจากปากใต้อาจารย์เด่น
บอกว่ามันอกหักกันบ่เห็น
ลงรถทั่วร์
ก็สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับพี่น้อง
แล้วก็อุ้งอิงอีกหนึ่งผลงานเพลงตามหนึ่งวันหนึ่งเพลง
ชาวบ้านไม่ใช่ยพลเนาะ
นะครับ ฮะ บ้านใหม่ชัยพจน์บ้านอันนี้บ้านยังกับบ้านแกนะครับครับ
บ้านแกไม่ใช่บ้านข้า
เอ้ย
เอา
มันเรียกได้หลายแนว
บ้านแก
บ้านแกนะครับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์หรือผมเกิดมาผมก็เอิ้นกิโลศูนย์
ก็นั่นน่ะสิ อยู่เนี่ย
บ้านกิโลศูนย์ตะกี้
มาเริ่มต้นอยู่นี่ติ
แมนตะกี้ที่มากก็คือมันมีบริการหนังได้แม่อยู่นี่เนาะ
โอ้
มีบริการหนังชัยพจน์ภาพยนตร์
ถ้าสมมุติว่าเฮาสิเริ่มต้นชีวิตใหม่เฮาต้องมาเริ่มอยู่นี่เห็นบ่
แมนกิโลศูนย์นี่แหละ
ต้องมาเริ่มที่ศูนย์ที่นี่โอ้
ตัวก็ต้องเริ่มแต่มือนี้เป็นต้นไป
เอาถ่ายละ
ต่อไปเนี่ยให้รักเดียวใจเดียวก็ที่นี่เลย
ขออ่ะฮะ พูดดีๆเว้าดีๆ
ฮะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆพี่น้องชาวกิโลศูนย์
ครับ ป๊าดมือนี่
นะครับและไม่ใช่ผลฮะ
สนามมักยางกวาง
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนครเนาะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านผอ.
นะครับ ครับ ท่านผอ.น้ำกันนั่นแหละ
เด้
อยู่น้ำกัน <laughs> น้ำกันนะครับขอบคุณท่านนายกมดด้วยวันนี้ท่านนายกณัฐนันท์
อืม
หูไทยสงฆ์
อ่า
นะครับมือนี้จัดงานใหญ่กลางเว้นที่แรกได้ยินข่าวว่าเชิญศิลปินขึ้นเวทีนี่เหมือนเลย
ครับ
นะครับยูกิใหม่พัชรีแล้วก็ศิลปินมากมายหลายต่อหลายคนห้างเจ้าภาพเรียกว่าบ่พ่อย่านพี่น้องบ่มวนกลางวันจัดให้เต็มไปเลยยูกิไปแล้วนะครับใหม่พัชรีก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เบิ้งคิ้วเงาๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งตอนนี้บนเวที
อ๋อ
พี่กำมอดกับน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวที
ครับ
พี่น้องเข้าเป่าออกมาอีกสักครู่จะมีรายการแจกนะครับจะมีรายการแจกเพราะพี่น้องเขาเป่ามาเนาะเอาอย่างเพลงเก่าๆครับ1
ครับผม
วัน 1 เพลงเดี๋ยวพ่อกำมอดจัดให้กับคุณแม่ๆนะครับ FC แฟนคลับพี่น้องทาง